เพราะว่าการทำงานวันแรกจะสาย จิมมี่ขับรถคันโปรดของเขา ผ่านไฟสีแดง8อย่างต่อเนื่อง เพียงครู่ต่อมาตำรวจก็รีบตามเขาไป แต่เขาเป็นคนสบายๆ หยุดรถหน้าโรงพักแล้วก็หยิ่งผยอง คุยกับกลุ่มตำรวจที่เพิ่งมาถึง ใส่ตัวบนรถของฉัน ฉันจะไปทำงานสาย จิมมี่ยังใหม่กับกองกำลังต่อต้านการก่อการร้าย ไม่ใช่เรื่องที่ไม่คาดคิดกัปตันแอนดรูจองไว้ล่วงหน้าจิมมี่ ฉันมาทำงานวันแรกสาย และฉันก็ใส่ชุดผิด หน้าตาเจ้าชู้ของคุณนี้ดูไม่เหมือนเจ้าหน้าที่กองกำลังพิเศษเลย อย่างไรก็ตามจิมมี่เป็นคนทำฟาวก่อน ฉันจึงยอมรับคำวิจารณ์อย่างใจเย็น แต่แล้วมันก็บอกว่าเกือบจะจับกุมใครบางคน กองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อจับกุมผู้คน มันเกี่ยวกับการช่วยชีวิตผู้คน ใช่แต่ก็มีบางครั้ง ต้องตีใครสักคนใช่ไหม ทุกคนเข้าใจกันทันที จริง ๆ แล้วคำพูดของเด็กคนนี้ไม่ผิดทั้งหมด ยินดีต้อนรับสู่เมืองอารยะแห่งลอสซานโตส นี่คือภาพยนตร์ตำรวจอเมริกัน ชื่อ SWAT มีเสน่ห์มาก ตอนที่ 1 ของซีซั่นที่ 1 ออกอากาศอย่างเป็นทางการ ภารกิจของทีมต่อต้านการก่อการร้ายD20 ในวันนี้คือ การป้องกันความปลอดภัยสำหรับพื้นที่สีดำ แต่นี่ไม่ใช่การรวมตัวที่ก่อกวนธรรมดา เพราะเมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจผิวขาว ขณะไล่ล่าคนขายกระสุนผิดกฎหมาย บังเอิญยิงใส่พลเมืองผิวดำผู้บริสุทธิ์ทำให้เกิดความโกรธแค้นในหมู่คนผิวดำ ผู้นำการประท้วงคือบารอน แต่เมื่อเขายืนอยู่บนแท่นพูดจาไพเราะ ทันใดนั้นคนที่ยืนอยู่ข้างๆเขาก็ถูกยิงล้มลงทันที ชั่วครู่หนึ่งฉากนั้นวุ่นวายราวกับตั๊กแตน ถัดไปเจ้าหน้าที่กองกำลังพิเศษอีกคนถูกโจมตี อย่างรวดเร็วมากแอนดรูสามารถระบุตำแหน่งของสไนเปอร์ได้คร่าวๆ แต่จิมมี่ผู้ฉลาดก็รีบวิ่งเข้าไปยิง คนหนุ่มสาวที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ชีวิต พวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่จริงหรือ แม้แต่มือปืนบนหลังคาก็ยังยืนนิ่งเป็นเวลา5 วินาที แต่เมื่อจิมมี่และเพื่อนร่วมทีมวิ่งขึ้นไปบนหลังคาทีละคน ผู้ชายคนนั้นวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุ และแน่นอน การถูกดุเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณรีบร้อนที่จะยอมแพ้หรือเปล่า เมื่อกี้คุณรีบเร่งที่จะเกิดใหม่หรือเปล่า ตอนนี้จิมมี่หงุดหงิดมากจนอยากจะตาย เพราะพลเรือนและเจ้าหน้าที่ตำรวจผิวขาวเพิ่งเสียชีวิต นอกจากนี้กล้องยังบันทึกผู้กระทำผิดเป็นชายผิวดำ คราวนี้มันทำให้ผู้บังคับบัญชาเอาจริงเอาจัง ดูเหมือนว่าการโจมตีครั้งนี้จะเกิดจากความบาดหมางทางเชื้อชาติ การตอบสนองหลักคือการระงับพื้นที่สีดำ ส่งคนไปตรวจสอบตามบ้าน ถึงแม้ว่ามันจะบอกว่าเป็นการสืบสวน จริง ๆ แล้วใช้กลอุบายบางอย่างเพื่อบังคับให้ส่งมอบผู้กระทำผิด ปราบปรามพื้นที่สีดำได้อย่างสะดวกสบาย เห็นได้ชัดว่าแอนดรูไม่พอใจหลังจากได้ยินสิ่งนี้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงเผชิญหน้ากับผู้บังคับบัญชาทันที และข้อสรุปคืองานนี้จะถูกมอบหมายให้ทีมอื่นทำ และแอนดรูสามารถพาเพื่อนร่วมทีมได้เท่านั้น ไปทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ด้วยครีมฮอตสปอตนี้เขาจะไม่อดทนแน่นอน แอนดรูจึงวางแผนที่จะสอบสวนตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วพื้นที่สีดำคือที่ที่เขาอาศัยอยู่ ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนใด ที่จะเข้าใจสถานที่นี้ได้ดีไปกว่าคุณ ที่แรกที่ไปคือร้านตัดผมต้นบริเวณ ต้องรู้ว่าส สาวๆในร้านนี้รู้อะไรมากกว่าเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบขนกระสุนหรือขโมยไก่เพื่อจับสุนัข ไม่มีอะไรที่พวกคุณพูดไม่ได้ แต่เงื่อนไขคือแอนดรูต้องแลกกับความงามของผู้ชายบ้าง พวกเขาพบแหล่งที่มาอย่างรวดเร็วมาก ค้นหาโรงงานที่ปล่อยมลพิษ บอสฮิวโก้ไม่เป็นมิตรอย่างยิ่ง แม้ว่าชื่อนี้จะน่าสงสัยมาก แต่ยังไงซะแอนดรูก็ไม่มีหลักฐาน พิสูจน์ว่าเขาและฆาตกรมีความเกี่ยวข้องกัน ในขณะนี้วิทยุก็ดังขึ้นทันที ขอความช่วยเหลือจากทีมอื่น กลายเป็นกองกำลังพิเศษที่รับผิดชอบในการสืบสวนบ้านต่างๆ โผล่เข้าไปในรังของแตน พวกเขามัดเด็กที่ถูกมองว่าไม่ดีไว้กับพื้นเพื่อสอบปากคำ ทำให้คนออกมาประท้วงโชคดีที่แอนดรูวิ่งไปทันเวลา ใช้ชื่อเสียงของฉันเพื่อให้แน่ใจว่าเด็กๆเหล่านี้จะปลอดภัย ดังนั้นเราจึงสามารถระงับความโกรธของฝูงชนได้ชั่วคราว แต่แล้วในทีวีก็มีภัยคุกคามที่ไม่ระบุตัวตนเกิดขึ้น มีคนพูดคำโหดร้ายที่พวกเขาจะพูด ฆ่าคนผิวดำ2คนในพื้นที่สีดำและหน้าโรงเรียน เห็นได้ชัดว่าเป็นการแก้แค้นผู้กระทำความผิดฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจผิวขาวและพลเรือนคนนั้น ดังนั้นผู้บังคับบัญชาจึงสามารถจัดกองกำลังพิเศษได้เท่านั้น ความปลอดภัยรอบโรงเรียน 2 เศษ 4 ส่วน 7 ในขณะนี้ บารอนผู้ใจดีตัดสินใจมาหาแอนดรู เขากลัวนิดหน่อย ไม่อยากให้คนตายไปมากกว่านี้ ฉันจึงลังเลอยู่นาน ในที่สุดฉันก็พูดทุกสิ่งที่ฉันรู้ เพื่อนสมัยเด็กของบารอนจึงเป็นมือปืน ไม่สามารถติดต่อคุณได้ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา เขาสงสัยว่าคนที่ฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคือเพื่อนคนนั้น ต่อไปแอนดรูพาคนมาที่บ้านเพื่อตามหาเขา มีคนที่ไม่เกี่ยวข้องกันเพียง2คนในบ้าน เพื่อนร่วมทีมใช้ 2-3 การเคลื่อนไหวและได้รับการแก้ไข และสไนเปอร์อีกคนก็ออกไปจากที่นี่แล้ว แต่พวกเขาก็พบมันอยู่บนผนัง แต่พวกเขาก็พบมันอยู่บนผนัง มีรูปถ่ายร่วมกันด้วย หนึ่งในนั้นคือมือปืน กับหัวหน้าโรงงานปล่อยมลพิษ ฮิวโก ดังนั้นพวกเขาจึงอยู่ฝ่ายเดียวกัน ใช้ประโยชน์จากข้อเท็จจริงที่ว่าชายผิวดำถูกตำรวจยิงผิดพลาด จากนั้นก็สร้างการสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจผิวขาวในสวนสาธารณะ ในที่สุดก็ขู่ว่าจะฆ่าคนผิวดำต่อหน้าชุมชน คนผิวดำและโรงเรียน ทั้งหมดเพราะมันทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้น และเป็นเพียงบอกให้พวกเขาปล้นธนาคาร ดูเหมือนว่าจะพบแหล่งที่มาแล้ว แอนดรูนำผู้ค้นหาไปยังตำแหน่งของสไนเปอร์คนนั้น เจ้าหน้าที่พิเศษหญิงแอนนี่ยิงเขาหนึ่งครั้งฆ่าเขาทันที ตามที่คาดไว้ถ้าอยากเป็นตัวแทนพิเศษก็ต้องชั่วร้าย ขณะเดียวกันฮิวโก้เจ้าของโรงงานไอเสียก็หายตัวไปเช่นกัน ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มดำเนินการตามแผนปล้นธนาคาร ธนาคารใกล้เคียงได้เปิดใช้งานระบบแจ้งเตือนของตำรวจเพื่อดึงดูดเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคน ทันทีหลังจากนั้นพวกเขาก็ถูกซุ่มโจมตีเป็นเวลานาน โชคดีที่รถตำรวจค่อนข้างแข็งแกร่ง คนที่อยู่ข้างในพยายามคลานออกมา แต่พวกโจรที่ดุร้ายไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยพวกเขาไป เมื่อพวกโจรชื่นชอบอย่างมาก ทันใดนั้นทีม D20 หลังจากจัดการกับโจรบางคน ยังวิ่งไปช่วยเหลือกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นด้วย พวกเขาต้องไล่ล่าและจัดการกับพวกโจรที่กำลังปล้นธนาคาร อย่างไรก็ตามการเบรกทำให้เกิดสิ่งนี้ มีใครมาที่นี่อีกยกเว้นจิมมี่ ทำไมเราต้องให้เขาขับรถ โจร3คนสุดท้ายเสร็จสิ้นการปล้นและเตรียมที่จะหลบหนี คุณเคยได้ยินวิธีการขับรถอย่างถูกต้องบ้างไหม วันนี้คุณจิมมี่จะสอนคุณเองทั้งหมดเอง เสียงคำรามมาจากแมวนรก เด็กคนนี้ใช้เทคนิคนี้เพื่อฆ่าศัตรูให้น้อยลงและฆ่าฉันให้มากขึ้น หากแอนดรูเห็นหน้าจอนี้ ฉันจะดุเขาอย่างบ้าคลั่งอีกแน่นอน ต่อไปตำรวจยิงปืนใส่โจรสองคน แต่กรอบของผู้คนนั้นแข็งเหมือนเหล็กและหิน สุดท้ายแล้วคุณทำได้เพียงขยี้ตัวเองด้วยเนื้อเท่านั้น แก้ไขสองชื่อเหล่านี้แล้ว และฮิวโก้เป็นคนที่รับมือยากที่สุด ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจิมมี่ ทั้งสองคนแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันนับไม่ถ้วน ยังตัดสินใจยาก ฮิวโก้ตื่นขึ้นมาแล้วหยิบปืนไปยิงจิมมี่ ฉันไม่ได้คาดหวังให้แอนดรูปรากฏตัวในทันที คดีนี้ถือว่าสิ้นสุดแล้ว ฉันเกือบจะจับเขาได้แล้ว แต่รอพวกเขาพรุ่งนี้ มีอะไรซับซ้อนอีกแล้ว
关注巨石，明天接着。